ที่รักครับนี่เป็นห้องพักที่ผมมาพักต่างจังหวัดนะนี่ผมแพนให้ดูรอบๆห้องเลย
อาบน้ำเสร็จแล้วนะ
อ๋อที่รักครับพอดีว่านี่เป็นลูกพี่ลูกน้องที่โตมาด้วยกันกับแน็กอะเข้ามาทำงานด้วยกันแล้วก็ เครื่องทำน้ำอุ่นที่ห้องเขาเสียเขาก็เลยมาขออาบน้ำที่ห้องแน็ก
ดูแล้วคุณท่าทางจะยุ่งอ่ะงั้นแค่นี้ก่อนก็ได้ค่ะ
นี่ชบา เธอมาเข้าห้องน้ำฉันตั้งแต่เมื่อไหร่อะมาทำไมไม่บอกกันสักคำบอกแล้วไงว่าถ้าจะมาห้องให้บอกก่อนนะออกไปก่อนเลยนะ
แค่นี้เองจะโกรธทำไมเนี่ย
แต่งงานกันมาห้าปี ภรรยาคงเชื่อใจผมมาก ไม่ตามหึงหวงอะไรเลย เวลาออกไปเที่ยวกับเพื่อน ก็ไม่เคยตามเลยสักครั้ง
จ้า รู้แล้วเออก็แป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับแล้วแหละเดี๋ยวรอการแข่งนี่จบก่อน อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวกลับเลยครับโอเคโอเคโอเค โอ้ย กูนี่อิจฉามึงจริงๆเลย นี่มึงรู้ไหมตั้งแต่กูมาดูแข่งรถกับมึงเนี่ย เมียกูโทรตามจิกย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 ิกให้กูกลับเนี่ย กูอิจฉามึงจริงๆเลยว่ะ เมียมึงไม่ตามมึงบ้างเหรอวะ โอ้ อิจฉาว่ะ โอ้ย โอ้ครับครับเดี๋ยวกลับแล้วอ่ะเดี๋ยวกลับแล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียวอีกสิบนาทีโอเคครับ
ที่รักครับผมกลับมาแล้ว
พี่นะฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายอ่ะพี่ซื้อยามาให้หน่อยได้ไหมอ่ะ นะ
เขาไม่เคยตามให้ผมรีบกลับบ้าน ขนาดผมคุยกับผู้หญิงคนอื่น เขาก็ไม่รู้สึกอะไรเลย นี่ครับ
ขอบคุณมากนะคะที่พาเมยมาร้านโปรดแบบเนี้ย
ชบา
พี่แน็ก
ใครเหรอคะ
อ๋อนี่เป็น น้องสาวที่โตมาด้วยกันอะ
ทานอะไรไหมยังคะ นั่งทานด้วยกันก่อนดิ
ได้สิคะ
อยากกินอะไรอะสั่งได้เลยนะ
พี่แน็ก จำได้ไหมสมัยก่อนอะตอนที่เราเป็นเด็กๆคนแถวบ้านชอบหาว่าเราสองคนเป็นแฟนกัน เสียดายเนาะโตมาไม่ได้แต่งงานกัน
พวกชาวบ้านเขาก็พูดอย่างนั้นแหละ มันไม่ใช่เรื่องจริงซะหน่อย แล้วอย่าเอาเรื่องนี้มาพูดอีกนะ เมยครับสปาเกตตี้นะของโปรดคุณคุณต้องกินให้หมดนะครับ แกะให้
แต่ตอนนี้พี่แน็กก็เป็นห่วงฉันอยู่นี่ ตอนที่ฉันป่วยไม่สบายอ่ะพี่ก็เอายามาให้ฉันไม่ใช่ไง
งั้นสองคนเนี่ยก็นั่งคุยกันไปก่อนนะคะ เมย์ขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
พี่แน็ก คิดถึงแม่พี่แน็กจังเลยอ่ะครั้งหน้าถ้าพี่แน็กกลับบ้านเนี่ยพาฉันกลับบ้านด้วยสิฉันอยากเจอแม่พี่อีกอะนะ นะพี่แน็กนะ
ชบา ฉันไม่ได้คุยกับเธอซะหน่อย ไม่ใช่ว่าเธอจะคุยอะไรกับฉันก็ได้ต่อหน้าแฟนฉันแบบนี้นะ ฮัลโหลชบา เดี๋ยวฉันให้แก๊ปเอายาไปส่ง ฉันบอกเธอแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าอย่าทักมาแบบนี้อีกฉันแต่งงานแล้ว ครั้งหน้าก็อย่าทำแบบนี้อีก ถ้าเกิดว่ายังทำอีกเนี่ยเจอกันไม่ต้องเข้ามาทักแล้วนะ แล้วถ้าเกิดว่ายังทำให้แฟนของฉันไม่สบายใจอีกครั้งเดียวเนี่ยเราสองคนตัดขาดกันเถอะ
เออก็ได้ ไปก็ได้
น้องเขาไปไหนแล้วอ่ะ
กลับไปแล้วอ่ะ นี่ เมยไม่ได้โกรธแน็กใช่ไหม
ไม่โกรธหรอกค่ะ เมยรู้นะว่าแน็กจัดการได้ ฉันให้อิสระเขามากก็จริง แต่จริงๆแล้วไม่ว่าจะเรื่องอะไร เขาก็มีขอบเขตเสมอ ไม่เคยทำให้ไม่สบายใจเลย ตอนนั้น ก่อนจะออกไปกินข้าวกับเพื่อน เขาก็รายงานฉันทุกอย่าง
ผมไปแล้วนะครับ ผมสัญญานะว่าผมจะกลับมาก่อนเที่ยงคืน แล้วเวลาผมถึงร้านเนี่ยก็จะส่ง location ให้คุณ และรับรองเลยว่าไม่มีผู้หญิงร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ไปเถอะ แต่ห้ามเมามากนะคะเมย์เป็นห่วง
รับทราบครับ ไป
ถ้าเขาทำโอทีเขาก็จะบอกไม่เคยปล่อยให้รอ
ฮัลโหลครับที่รัก พอดีว่าวันนี้ผมทำโอทีครับเสร็จประมาณสี่ทุ่ม คุณหลับก่อนผมเลยก็ได้นะครับ
งั้นให้เมย์ทำกับข้าวรอไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมสั่งแก๊ปเอาก็ได้
โอเคค่ะ ยิ่งถ้าเป็นเพศตรงข้าม เขาก็จะมีระยะห่าง ไม่ทำให้ฉันไม่ไว้วางใจเลย นี่คุณไม่ได้ไปทานข้าวกับลูกค้าหรอคะ
ก็ พอดีว่าลูกค้าเขาพาผู้หญิงมาด้วยอะผมก็เลยกลับมาก่อน
ทำไมคะ คุณกลัวว่าเมย์จะไม่เชื่อใจคุณเหรอ
ผมรู้ครับว่าคุณเชื่อใจผมอะ แต่ผมก็ต้องมีขอบเขตของตัวเองด้วย นี่เราแต่งงานกันแล้วนะถ้าผมทำแบบนั้นไปเนี่ย มันจะดูไม่ดีเอา ตอนกลับผมแวะซื้อมาให้คุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะแน็กที่คุณทำตัวมีขอบเขต ไม่ให้เมยระแวงไม่พอเนี่ย ยังทำตัวโรแมนติกซื้อดอกไม้มาให้อีก และที่สำคัญอ่ะ คุณก็ยังทำอาหารอร่อย เมยไม่แปลกใจเลยอ่ะ ที่จะมีผู้หญิงมาชอบคุณบ่อยๆแบบเนี้ย แต่น่าเสียดาย ที่คุณเป็นของเมยแค่คนเดียว
แถมคุณยังได้ตัว secret อีกด้วยนะ งั้นผมไปทำกับข้าวให้กินนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ActionProject.